สวัสดีค่ะ และแอปที่สองของเราวันนี้ก็คือแอป Check Sheet นะคะ ซึ่งจะเชื่อมต่อ process การทำงานมาจาก Schedule Maintenance แอปแรกของเราเมื่อสักครู่นี้ค่ะ โดยแอป Check Sheet นะคะ ก็จะถูกนำมาใช้ในระหว่างกระบวนการซ่อมบำรุงค่ะ ซึ่งทาง Engineer จะต้องทำการเปิดแอป Check Sheet บนมือถือ และ checklist ตามรายการที่ถูก list เอาไว้แล้วนะคะ ว่าต้องเช็คอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงง่ายดายขนาดไหนตามดิวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ โดยกระบวนการนะคะ ก็จะเริ่มจากที่ Engineer เข้าสู่แอปพลิเคชัน Kintone บนมือถือค่ะ หลังจากนั้นจะเข้าสู่แอป Check Sheet นะคะ เมื่อเข้าสู่แอปแล้วทำการ Add Record ใหม่ได้เลยค่ะ โดยการระบุนะคะ Look up ไปที่ Schedule Maintenance นะคะ ของเราว่าเราเข้าไปซ่อมบำรุงเครื่องไหนนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มกรอกข้อมูล Start Time นะคะ ว่าเข้าไปซ่อมบำรุงเวลาไหนค่ะ และสามารถที่จะถ่ายรูปนะคะ ก่อนการซ่อมบำรุงได้เลยนะคะ ถ่ายรูปสดๆได้เลยนะคะ แล้วก็บันทึกลงไปที่เครื่องได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำการเริ่ม check sheet นะคะ ในส่วนของข้อมูล check sheet ต่างๆนะคะ ก็จะทำการเช็คไปจนครบทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อครบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะต้องทำการระบุเวลาสิ้นสุดนะคะสำหรับการ maintenance ของเรานะคะ ว่าเราเสร็จสิ้นงานกี่โมงนะคะ ก็ระบุลงไปได้เลย และเช่นเดิมค่ะ ก็สามารถที่จะกดถ่ายรูปนะคะ หลังจากซ่อมบำรุงนะคะ แนบลงไปบนแอปได้เลยค่ะ ถ่ายกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่า Record จะถูกคำนวณในส่วนของเวลานะคะ ที่เราทำการ maintenance เครื่องจักรเครื่องนี้ไปว่าใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะทำการบันทึกผลข้อมูลของเรา Record ของเราลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการส่งนะคะ ให้กับทาง Manager ทำการเช็คต่อไปนะคะ กด Confirm ส่งให้กับทาง Manager เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็น History ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ว่าตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ จี เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะคะ รอ จี เอ็ม ทำการเช็คค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทาง Engineer จะเข้าไปที่แอป Schedule Maintenance ค่ะ เข้ามาที่แอป Schedule เพื่อทำการเปลี่ยน Status นะคะ เข้าไปที่เลือกเครื่องจักรก่อนนะคะ ว่าเราจะ maintenance เครื่องจักรไหนนะคะ ก็เข้าสู่ Record เดิมของเรานะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยน Status นะคะ จาก Acknowledge เมื่อสักครู่นะคะ ในแอปแรก เราก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Checked เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทำการเช็คเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดส่งให้กับทาง Manager นะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นการจบงานนะคะสำหรับงานนี้ของเรานะคะ หลังจากนั้นฝั่ง Manager ก็จะเข้าไปทำการรีวิวตรวจเช็คนะคะสำหรับ check sheet ที่ทาง Engineer เขาส่งมานะคะ เขาก็จะไปตรวจสอบว่าโอเค เครื่องจักรเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มีการซ่อมบำรุงอะไรไป แล้วก็สามารถที่จะกด Confirm กดผ่านได้เลยนะคะ ดู status ได้เลยด้วยนะคะ จากตรงนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาง Manager ก็จะเข้าไปที่แอปที่เป็นแอป Schedule นะคะ เพื่อทำการกดผ่านสำหรับงานงานนี้เพื่อทำการปิด job แล้วก็เช็ค History ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบก็จะเห็นว่ามี process การทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ และหาก Manager ต้องการที่จะสรุป report นะคะ ก็สามารถที่จะ generate graph ได้เลยนะคะ จากข้อมูล Record ทั้งหมดนะคะ เข้าไปเลือก Chart Type เลือก Look ต่างๆ หรือว่าเลือกฟิลเตอร์เอาข้อมูลที่เราต้องการดึงมาทำ report มาทำรายงานได้เลยค่ะ เมื่อเลือกฟิลเตอร์ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะ save a new graph ได้เลย บันทึกกราฟไว้ใช้งานได้เลยนะคะ โดยตั้งชื่อแล้วก็กดบันทึกค่ะ หน้าตาของกราฟก็จะโชว์อยู่ตรงหน้าเราแบบนี้นะคะว่าโอเค หน้าตาที่ได้เป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการบันทึกหลาย ๆ รูปแบบ หรือว่าต้องการสรุปหลาย ๆ report นะคะ ก็ทำการบันทึกไว้แบบนี้ เวลาใช้งานก็กด drop down แล้วก็เลือกเปลี่ยน report ไปเรื่อย ๆ ข้อมูลจะถูกปรับไปเรื่อย ๆ นะคะ ตามข้อมูลที่เรา input เข้าไปนะคะอ่าข้อมูลจะเป็น real time นะคะ หน้าตาของแอป แล้วก็จะมีตัวเลขวิ่งขึ้นลงเรื่อย ๆ นะคะ ตามข้อมูลที่ได้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอป Check sheet ทั้งหมดค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ